สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนกับ Onuma ญี่ปุ่นค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ฟูจิกันนะทุกคน ไปตามกันไปดูว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่กันนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่ะเช็คอินกันก่อนนะคะทุกคน ตามไปเลยค่ะ ตามมาค่ะ นี่เข้ามาข้างในเช็คอินกันก่อนนะนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกัน ไปตามมาค่ะทุกคนตามมา เนี่ยนะคนจะมีอ่ะสองชั้นเนาะที่เราเห็นเนี่ย ของเราจะอยู่ชั้นที่สองกันนะคะทุกคน อากาศดีนะ ดูวิวสิทุกคน อันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ private onsen กันนะทุกคน เดี๋ยวเราอ่ะเข้าไปดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรบ้าง มันจะเป็นยังไง ครั้งแรกนะทุกคนที่เรามา private onsen กันเนี่ย ครั้งแรกที่ Onuma อ่ามาออนเซ็นนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกัน ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไปเลยค่ะทุกคน ขึ้นข้างบนกันแล้ว ของเราอยู่ข้างบนกัน ไปตามมาตามมา อันนี้ใครอยากจะใครอยากรู้ว่าที่เรามาเนี่ยราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคน คอมเมนต์กันเข้ามา ใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ private onsen ที่ Onuma มาเนี่ย ไปเปิดประตูเข้าไปแล้วโอ้นี่ห้องใหญ่อยู่นะทุกคนโหใหญ่อยู่นะ มีนี่ที่เรามองเห็นก็จะมีตู้เย็น มีซิงค์ล้างจาน อืม ใหญ่อยู่นะ กระติกน้ำร้อนเหรอเนี่ย มีกระติกน้ำร้อน มีเตียงที่นอน โต๊ะกินข้าว อืม มีทีวี มีพัดลม มี air condition ให้เราด้วย ใหญ่ถือว่าใหญ่อยู่นะทุกคนเนี่ย ใครอยากรู้ว่าคืนนึงเท่าไหร่ แล้วคืนนึงอ่ะอยู่ได้กี่คนห้องเนี้ย คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะ ใครอยากรู้อ่ะ เดี๋ยวเราจะตอบคอมเมนต์กัน อยากรู้ว่าอยู่ที่ไหน ราคาไม่ค่อยไม่ไม่แพงนะทุกคนเนี่ยราคาไม่แพง ใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา เนี่ยเนี่ยเห็นไหมทุกคนในข้างนอกเนี่ย วิวสวยด้วยนะข้างนอก ไอ้ที่เราเห็นนะอองเซ็นนะคะนะนะทุกคนเนี่ย อยู่ข้างนอก private onsen มันจะเป็นส่วนตัว มันจะไม่รวมกับคนอื่นไง ใหญ่อยู่เนาะเนี่ย วิวดีด้วย ใครชอบคลิปเราก็ช่วยกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะทุกคน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันทุกคน เนี่ยไปเนี่ยมีซิงค์ ไป ดูเอาห้องน้ำอ๋อมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย โอเคใหญ่อยู่ทุกคน ถือว่าใหญ่อยู่นะ ไม่เล็กนะทุกคนในห้องใหญ่ด้วยล่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น เตียงที่นอนนี้จะเป็นที่นอนอ่ะ ไฟฟ้านะทุกคน อันนี้มีที่ชาร์จแบตให้เราด้วย ที่นอนเราเพราะว่ามันเย็นเนาะที่นี่อากาศมันจะเย็นอ่ะที่นอนเราปรับเป็นอ่ะ ให้แบบยังไง ที่ปรับที่นอนให้มันร้อนน่ะ อันนี้ให้เราโชว์ให้ดูรอบๆอันนี้ก็จะเป็นอ่าที่ ปรับที่เปิดอ่าน้ำร้อนกันนะทุกคน ไอ้ที่เราเห็นหนึ่งสองสามอ่ะไอ้ที่หนึ่งกับสองเหรอ อันนี้ข้างนอกเห็นไหมเนี่ยเราเปิดไปแล้ว อันแรกที่เราเห็นเลขหนึ่งก็คือเปิดไอ้ที่สองกดไปอีกก็คือน้ำมันจะออกมา น้ำเราจะเปิดประมาณสามสิบนาทีนะทุกคนมันจะเต็มเดี๋ยวเครื่องมันก็จะบอกว่าน้ำเต็ม มันก็จะอัตโนมัติของมันเองนะนะทุกคนถ้าน้ำเต็มอ่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้อ่ะ อันนี้เราลงแล้วนะทุกคน แต่น้ำร้อนมากเลยอ่ะ ดูสิเนี่ยร้อนมากเลย อ่าที่แช่ออนเซ็นอ่างเนี่ยใหญ่นะทุกคน ใหญ่ใหญ่นะดูขนาดเรานั่งเนี่ย แล้วก็เรานั่งมันจะสูงนะ พอดีเลยอ่ะเพียงบ่าเราเลยอ่ะ เดี๋ยวเรานั่งลงแล้วเนี่ย เนี่ยทุกคน ร้อน ดีเลยล่ะอากาศดีกลางคืนก็จะมีอ่ะมองเห็นดาวด้วยข้างนอกอ่ะ จะเย็นมากเลยที่เราไป ติดลบหกอ่ะทุกคนหนาวมากเลยอ่ะ อันนี้ข้างในส่วนข้างในเนี่ยเห็นไหมจะเป็นอ่ะ มีที่เป่าผม ไอ้ที่เราเห็นขาวๆฮีเตอร์นะทุกคนมี air condition ด้วยมีฮีเตอร์ด้วย สองอย่างแล้วแต่เราจะใช้อ่ะ เพราะว่ามันหนาวจัดมากเลยอ่ะพื้นไม้อ่ะเย็นแบบเจี๊ยบเลยอ่ะ Wi-Fi ฟรีด้วย อันนี้เรา ตอนเช้าเราออกมาข้างนอกแล้วนะทุกคนเนี่ย อันนี้จะเป็น reception ไปตามไปเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูอ่ะ ข้างล่างมันจะมีอองเซ็นเหมือนกัน แต่จะไม่ใช่ private อองเซ็นนะทุกคน ก็คือส่วนรวมอ่ะ แล้วแต่ใครอ่ะจะมา ส่วนข้างล่างเนี่ย ของเราข้างบนก็คือเฉพาะ private เฉพาะครอบครัว เฉพาะของเราอ่ะ อันนี้ข้างล่างก็จะมีเนี่ยโต๊ะปิงปอง สามารถเล่นได้ทุกคน แล้วก็จะมีตู้ล็อกเกอร์ ตู้เก็บของเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วก็เครื่องซักผ้าเนี่ยเห็นไหม มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะ ถ้าใครจะอยู่หลายวันก็ได้ ไปนี่เปิดประตูเข้าไปแล้ว นี่จะเป็นอองเซ็นข้างล่างนะทุกคน อันนี้จะเป็นที่เก็บของเก็บเสื้อผ้าของเราอ่ะ ที่เราเปลี่ยนชุด แล้วก็ใส่ในกล่องตรงนี้ไว้เลย นี่ทุกคนมีป้ายให้ดูด้วย ไปนี่เปิดประตูเข้าไปข้างในแล้ว อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคน เนี่ยเนี่ยทุกคน อันนี้จะเป็นข้างล่างอองเซ็นไม่ใช่ private ก็คือจะมีสองห้องของผู้ชายห้องนึง แล้วก็ของผู้หญิงห้องนึง ผู้หญิงก็คือ จะอยู่อีกห้องนึง ไม่ได้รวมกับผู้ชายนะ อันนี้ก็คือข้างล่าง อันนี้ใหญ่ ใหญ่อยู่นะทุกคนเนี่ย แล้วก็จะมีที่นั่งอ่ะ มีแชมพู มียาสระผมเหรอ ก็มีสบู่ สบู่เหลวให้เราด้วย อาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำที่นี่เลยก็ได้อะว่า ว่าได้เลยอ่ะ อย่างนั้นเลยแหละ เนี่ยทุกคน ใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ คอมเมนต์มานะ จะได้ไม่พลาดกัน ขอบอกเลยนะว่าราคาถูกมาก คุ้มเลยแหละ ไป เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน ส่วนข้างนอกห้องนี้จะเป็นห้องทานข้าวนะทุกคน อาหารเช้าเขาจะเปิดประมาณเจ็ดเดี๋ยวนะเจ็ดโมงครึ่งเหรอเจ็ดโมงเช้าอ่ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูเนี่ยอ่าใช่เจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมง เบรคฟาสต์เดี๋ยวอาหารเช้านั่นแหละทุกคน เลือกที่นั่งได้ตามสบายเลย มีเปียโน มีทีวี มีฮีเตอร์ เพราะว่ามันหนาวนะ นี่เห็นไหมทุกคน ฮีเตอร์ อันนี้ตัวใหญ่ๆเนี่ย เพราะว่ามันเย็นอ่ะ ที่นี่อากาศเย็น หนาวอ่ะ ตอนกลางคืนติดลบหกเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นเนี่ยทุกคน อาหารเช้าเนี่ยมีแค่นี้แหละ ส่วนอาหารเช้า อืม มันไม่ค่อยเยอะนะอาหารเช้าอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ซูมให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่มีซีเรียล มีน้ำส้ม มีนม มีโยเกิร์ต มีไข่ มีขนมปัง แล้วก็กาแฟเหรอเนี่ยทุกคน อันนี้เครื่อง แล้วก็นี่ไงเครื่อง กาแฟ น้ำ ขนมปัง เนี่ยแหละทุกคน อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้เราด้วยนะทุกคน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบายค่ะ